สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอกอฟฟี่แม่นเวอร์ดูดวงไพ่ออราเคิลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะนะคะเป็นคลิปส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนะคะ ที่จะบอกว่าดวงของคุณในแต่ละคนแต่ละวันนะคะจะเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มต้นที่คนวันจันทร์เลยค่ะ คนวันจันทร์นะคะนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเนาะคนวันจันทร์ในเรื่องของการงานนะคะไพ่บอกว่าอาจจะมีการลังเลอะไรกันบางอย่างนะคะ หรืออาจจะแบบว่าลังเลที่จะโยกย้ายหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ยังไงแล้วเลือกให้ดีแล้วกันนะคะ ส่วนความรักคนมีคู่ค่ะชิลๆสบายๆนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะสำหรับคนโสดค่ะมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ แต่ให้ระวังนะคะ อาจจะเป็นเสน่ห์ในเรื่องของแบบความรักที่ฉาบฉวยก็ได้ ในเรื่องของการเงินคนวันจันทร์ค่ะ เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่อาจจะให้สิ่งดีๆมานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของที่ดินโชคลาภมรดก หรือว่าแนะนำสิ่งดีๆเข้ามาได้ค่ะ ส่วนสุขภาพค่ะให้ระวังเรื่องของปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็ภูมิแพ้ทั้งหลายด้วยนะคะ คนวันอังคารค่ะในเรื่องของการงานค่ะจะได้เรียนรู้งานอะไรใหม่ๆนะคะ ทีมงานใหม่ๆเซตงานใหม่ๆนะคะตำแหน่งใหม่ๆ แต่ค่อนข้างที่จะดีตั้งใจนะคะ ศึกษาให้ดีแล้วอาจจะปังและจะปังในอนาคตได้ค่ะ ในเรื่องของความรักค่ะค่อนข้างที่จะดีใครที่คบกันมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ จะมีเรื่องดีมีเรื่องข่าวดีนะคะ มีการคบกันจริงจังหรือการจดทะเบียนด้วยค่ะ ส่วนนะคะในเรื่องของความรักคนโสดให้ระวังในเรื่องของมือที่สามให้ดีนะคะ เข้าไปเป็นมือที่สามเขาแต่ถ้าอยากนะคะมีคู่ดีๆ อาจจะต้องมีคนแนะนำมีคน reference นะคะ ถึงจะได้เจอคู่ที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของนะคะการเงินค่ะการเงินจะเสียเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะเออกิจกรรมสันทนาการร้านลาปาจิงโกะทั้งหลายค่ะ ส่วนสุขภาพค่ะให้ระวังปวดขาเข่าข้อนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ตัวเองด้วยสำหรับใครที่วัยทองนะคะ ส่วนคนวันพุธค่ะ คนวันพุธค่ะนะคะ งานยังคงมีปัญหาเก่าๆเดิมๆนะคะ ไม่หายแก้ไม่ได้สักทีนะคะ อดทนและอยู่กับมันให้ได้ค่ะ ความรักคนมีคู่ค่ะนะคะ จะมีการปรับตัวจะมีการเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ให้เปิดใจพูดคุยกันค่ะ จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนความรักคนโสดค่ะนะคะ ยังคงไม่ค่อยเปิดเออตัวนี้นะคะ หมายถึงการทำบุญเยอะๆ หมายถึงการเปิดใจด้วยนะคะ ไม่งั้นคุณจะเครียดกับในเรื่องของความรัก และถ้าอันไหนมัน toxic มากๆนะคะ อาจจะต้องสลัดมันทิ้งค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะ โอเค อาจจะมีใครแอบช่วยเหลือคุณ มีความพึ่งพา ไม่ว่าพึ่งพาเขาก็สุขใจ หรือมีใครมาพึ่งพาก็สุขใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการซื้ออสังหาอะไร เช่นในเรื่องของรถนะคะอ่ะสุขภาพค่ะ ระวังปัญหาภายในช่องปากร้อนในไอเจ็บคอตัวนี้เป็นเป็นหายหายค่ะ ส่วนมาอาจารย์อังคารพุธคนพฤหัสนะคะ คนพฤหัสเรื่องของการงานค่ะ ระวังเรื่องของการกระทบกระเทือนในเรื่องของจิตใจนะคะ ระวังงานพัง ระวังงานเสีย ระวังในเรื่องของแรงกดดันค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ความรักคนมีคู่ให้เราเอ๊ะๆกันบ้างนะคะไพ่บอกว่าอาจจะมีในเรื่องของการจับผิดการระแวดระวังกันบ้างนะคะ ถ้าคุณไม่มีอะไรผิดก็ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าคุณมีอะไรผิดระวังเขาจับได้แน่นอนค่ะ ส่วนความรักคนโสดนะคะ อยู่ผิดที่ผิดทางค่ะ คุยกับใครได้ไม่นานนะคะ ก็มีอันที่จะต้องแยกๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเข้าใจกันนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินค่อนข้างที่จะดีค่ะ มีเงินจับจ่ายใช้สอยนะคะ แล้วก็ไม่มีความกดดัน ไม่มีความเครียด เงินจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเข้าระบบมากขึ้นค่ะ สุขภาพระวังการเวียนหัวแล้วก็การหกล้มด้วยนะคะ โรคซุ่มซ่ามนั่นเองจ้ะ ส่วนคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ค่ะ อาจจะมีการโยกย้ายอะไรนะคะ โยกย้ายการเดินทาง อ่า เดินทางย้ายไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปอ้างแรมที่อื่นนะคะ ถ้าเป็นการงานอาจจะมีการลังเล การยกย้ายอะไรบางอย่าง ดูดูงานใหม่อยู่นะคะ ส่วนความรักคนมีคู่ค่ะ อย่าเรียกร้องความสนใจมากนะคะ ไพ่บอกว่า เออ ดูเหมือนแบบมีการเรียกร้องความสนใจ มีการยื้อๆอะไรกันบางอย่างนะคะ อย่าไปตีกรอบให้เยอะด้วยค่ะ ส่วนความรักคนโสดค่ะ จะมีคนเข้ามาจีบนะคะ หรือทำตัวให้เขาจีบนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะดี อาจจะเป็นคนไกลหรือเป็นคนต่างชาติค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินค่ะ จะเสียไปในเรื่องของสุขภาพนะคะ หนึ่ง วิธีการแก้ก็คือนะคะ เอ่อ บริจาคอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล สอง ก็คือนะคะ ไปตรวจสุขภาพนะจ๊ะ อ่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องของหัวใจความดันเลือดนะคะ เรื่องของการปวดหัวไมเกรนปวดหัวซีก ซีกเดียวข้างเดียวด้วยค่ะ อาจารย์อังคารพุธพฤหัสศุกร์คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์การงานดีค่ะนะคะ อาจจะได้ทำอะไรหรือได้งานได้อะไรที่มันจริงจังมากยิ่งขึ้นได้รับโปรเจกต์ใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณผิดในเรื่องของเอกสารนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายให้ดูตรงนี้ดีๆด้วยค่ะ ส่วนความรักคนมีคู่ค่ะนะคะ ให้พูดคุยกันเยอะๆค่ะ ไปไหนทำอะไรอยู่ไหนนะคะ สื่อสารกันให้เข้าใจไม่งั้นอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของความเข้าใจกันได้ ส่วนความรักคนโสดค่ะ ตลาดคึกคักมากเลยนะคะ เออ จะมีทั้งคนเข้าคนออกอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกสนุกสนานกับเรื่องของการโสดและแฮปปี้มากๆนะคะ ส่วนการเงินค่ะจะใช้จ่ายนะคะ จะได้จะเสียในเรื่องของครอบครัว แต่เป็นการจ่ายการเสียที่เต็มใจค่ะ สุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องของการปวดหลังเข่าข้อนะคะ โปรแกรมสิ้นปีคือโปรแกรมนวดค่ะ ส่วนคนวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องของการงานนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารค่ะ จะมีในเรื่องของ connection เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าใครชวนอะไรไงก็แล้วแต่นะคะ ไพ่บอกฟังหูไว้หูนะคะ พิจารณาให้ดี ส่วนความรักคนมีคู่ให้ระวังเรื่องของคำพูดนะคะ การพูดจาประชดประชันหรือพูดไปแบบที่ไม่คิดนะคะ ส่วนความรักคนโสดค่ะนะคะ จัดสรรเวลาให้ดีเลยนะคะ เพราะคุณอาจจะแบบว่ามีหลายคนให้เลือกหรือมีหลายกิจกรรมให้ทำนะคะ แต่ค่อนข้างแฮปปี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือเงินอะไรต่างๆที่เป็นข้อผูกมัดค่ะ <coughs> ส่วนสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องของสายตาค่ะ การปวดหลังบ่าไหล่การถือของหนักหิ้วของนานค่ะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับดวงนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงถึงสิ้นปีค่ะนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็อยากที่จะเช็คดวงของคุณ โดยเฉพาะบุคคลเลยเนี่ยนะคะ search หา กอฟฟี่แม่นเวอร์ นะคะ จะขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลย สามารถที่จะนัดคิวและสอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการส่งท้ายปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นี้และขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ดีของสำหรับคุณค่ะนะคะ และใครที่อยากจะดูว่าดวงของคุณในปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ กดติดตามแล้วก็รอคลิปของแม่หมอกอฟฟี่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year ค่ะ